สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ตั๊กแตน ชลดานะคะ ก็จะพาทุกท่านมาทำเมนูง่ายๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ที่ทำด้วยซอสเพียงขวดเดียวนะคะ ก็คือเมนูปลากระพงผัดพริกไทยดำจ้า ขอกล่าวสวัสดีนะคะอย่างเป็นทางการนะคะ มาเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่า ง่ายมากใช้ซอสเพียงขวดเดียวในการปรุงนะคะ ซอสผัดตามสั่งจ้ะ69 บาท มาเริ่มต้นเลย เทน้ำมันพืชใส่ในกระทะไปเลย นะจ๊ะ อึ๊บ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเอากระเทียมแล้วก็พริกไทยดำแล้วก็รากผักชีเรียกว่าสามเกลอนะคะ เอามาผัดให้มันหอม นี่เลย ผัดให้หอมเลยนะคะ ง่ายมากค่ะทุกเมนูคือง่ายจริงๆนะคะบอกเลยใช้ซอสเพียงขวดเดียวไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะคะ หอมจัง ดิฉันใส่ กระเทียมเยอะเดี๋ยวขอเติมน้ำมันพืชน้อยนึง ผัดให้หอมเลยนะคะผัดสามเกลอให้หอมเลย วันนี้เราผัดเยอะนะคะ <laughs> ปลาตัวใหญ่ บิ๊กเบิ้มพี่บิ๊กพี่บิ๊ก ต้องบอกเลยว่าซอสขวดนี้นะคะผัดได้ทุกชนิดเลยผัดฉ่าผัดขี้เมาผัดทะเลผัดกะเพราหมูกรอบผัดพะแนงผัดพริกแกงผัดพริกหยวกผัด ผักรวมมิตรผัดปูผัดผงกะหรี่ผัดหอยลายผัดพริกเผา ผัดอะไรได้หมดเลยนะคะผัดฉ่าผัดมาม่า นะฮะใช้เพียงขวดเดียวไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยจ้ะ นี่ผัดให้หอมเลยนะคะเดี๋ยวพอให้เขาหอมเขาเหลืองเสร็จปุ๊บนะคะเราถึงจะ ปรุงรสนะคะ ให้หอมก่อนจ้ะยังไม่หอม แป๊บหนึ่ง ใจร้อนไม่ได้นะคะเพราะว่าเตามันไม่ได้ใช้เตาฟู่นะคะใช้เตาไฟฟ้าเพื่อความสะดวกในการถ่ายทำคลิปให้กับทุกคนดูนะคะ นี่ลมเย็นดีจังเลยค่ะวันนี้ จะร้องรำทำเพลงจะเต้นจะอะไรได้หมดเลยเพราะว่าไม่ต้องห่วงว่าจะไม่อร่อย ซอสขวดนี้ยังไงก็อร่อยค่ะไม่ต้องกลัว นะคะ นี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ตัวนี้กันเลยค่ะ ปลาใส่ที่หลังก็ได้เพราะปลากระพงเราทอดไปแล้วนะฮะใส่สัก วันนี้เราผัดเยอะนะคะสัก2ช้อนโต๊ะกันแล้วกันค่ะ นะคะ นี่ ผัดไปเลย ผัดไปเลยแล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไปค่ะ ไอ้เจ้า หอมใหญ่ กับ พริกชี้ฟ้า หรือพริกหยวกก็ได้ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ง่ายๆ ง่ายๆเลยใช้ซอสเพียงขวดเดียวหลังจากนั้นนะคะเราก็เติมปลาลงไปเลยค่ะนี่อู้ นะคะ แล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไปเลยหอมซอยจ้ะ
อืม
ดิฉันเอาทัพพีมาอันเดียวต้องใช้ช้อนช่วยแล้วแหละเพราะว่ากระทะมันเล็กนะคะ <laughs> ว่าจะไปหาซื้อกระทะใหญ่มาอยู่นะคะยังไม่เจอที่ถูกใจ
ค่ะ
โอ้ทุกคน คือดีมากนะคะ โอ้ นะคะ
อืมสฟูเลยเนาะ
ฟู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  เนี่ยค่ะทุกคน ว้าว นะคะ ก็คลุกเคล้ากันไป คลุกเคล้ากันไป เราจะผัดแบบว่า น้ำไม่เยอะนะทุกคน วันนี้เราผัดเยอะเดี๋ยวเราใส่ซอสอีกหน่อยอีกหน่อยหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง นะทุกคน หน่อยหนึ่ง <laughs> ปลามันเยอะจริงๆค่ะตัวใหญ่มากค่ะบิ๊กเบิ้มพี่บิ๊กมาพี่บิ๊ก เวลาผัดอะไรถ้าเกิดว่าเรารู้สึกมันแห้งเราเติมน้ำได้เลยนะคะเพราะว่าเราใส่ซอสแบบนี้โดยที่เราไม่ต้องปรุงนะ อันนี้ก็ไม่อยากใส่น้ำเพราะว่าอยากได้ปลาแบบแห้งๆอ่ะ
แล้วแต่บางวันเนาะ
ใช่บางวันเราก็ใส่เยอะ แล้วแต่เมนูนั้นๆแต่อันนี้เราปลาเราทอดมาเราก็อยากให้มันแบบ ยังมีความกรอบอยู่ เรียบร้อยค่ะเนี่ยเสร็จละในการผัด เนี่ยค่ะง่ายมากทุกเมนูผัดของเรานะคะด้วยซอสเพียงขวดเดียวนะคะทุกคนนี่ เสร็จเรียบร้อย เพราะถ้าคนมากกว่านี้เดี๋ยวเนื้อปลามันจะเละ ไม่ได้ ให้เนื้อปลามันยังสวยอยู่นะคะทุกคน เนี่ย ง่ายจริงๆเดี๋ยวตัก ใส่จาน
โอ้ อืม
ชุบ จานใหญ่จริงๆค่ะ คือวันนี้ผัดเยอะ <laughs> จะเยอะไปไหน อึ๊บ น่ากินมากทุกคน ว้าว โอ้เดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะคะ ชึบ กิน ยันหอมใหญ่ ที่ซอยใส่ลงมานะฮะ โอ้แม่เจ้าทุกคน มันดีมาก หอมมากค่ะทุกคน เชื่อได้เลยค่ะ ว่ายังไงก็อร่อย 1,000,000% นะคะ เชื่ออีช้อย อีช้อยจะชิมให้ดู นี่ ขอใช้ช้อนแซะมาหน่อยนึง ไม่ต้องปรุงอะไรเลยค่ะทุกคน ขวดนี้ขวดเดียวจบ ครบทุกผัดได้ทุกผัดนะฮะ วันนี้ปลากระพงผัดพริกไทยดำอร่อยสมใจอยากสมใจหิวนะคะ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะทุกคน หิวมากค่ะ ขอบคุณนะคะ สั่งซื้อกันมานะ 69 บาท ซื้อ 5 แถม 1 ค่ะ